น้องชายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็
เหนื่อยไหมหรือว่าไง
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับ
มันมัน weight มันใหญ่เกินไปไหมหรือว่าไง
ใหญ่ครับใหญ่
weight ใหญ่ไปใช่ไหมจริงๆเราเราอยากจะต่อยสัก weight เท่าไหร่ดีครับ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะพอแล้วนะ
ครับ
ร้อยสามสามนี่ใหญ่ใหญ่มากเกินไปนะ
ครับใช่ครับ
อืม อ่ะพูดอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับ ก็ไฟต์หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม
อ่ะฝากไปถึงโปรโมเตอร์หน่อยขอเท่าไหร่ดีไฟต์หน้า
สักร้อยสามสิบร้อยสามสิบเอ็ดพอแล้วครับผม
โอเค
ใหญ่ไม่ไหวครับเจ็บ
เจ็บนะ โอเค ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้ครับน้องชาย สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
โอ้แล้วไม่ต้องตั้งการ์ดแล้วคุยกันแล้วนี่คุยแล้ว เป็นไงตื่นเต้นไหมชกครั้งแรกช่องเจ็ดสี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะเฮ้ยจริงๆเราชกน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
ก็ตั้งแต่ร้อยสามสิบสามเอ็ดสามสอง
โอ้ได้หมดเลยเหรอ เห็นเห็นล่าสุดที่ก่อนมาชกที่นี่คือร้อยสามห้าอันนั้น
ถึงสามเจ็ดเลยครับ กับคิมรวยสามเจ็ดเลยครับ
อ๋อแกพิมพ์เลยสามเจ็ดเลย
แต่ว่าไม่ต่อยครับใหญ่ไป
แต่น้ำหนักที่ดีที่สุดที่ที่เราคิดว่าเราต่อยได้ดีที่สุดน้ำหนัก
สามสองครับ
สามสองนะโหสามสองนี้ตัวชกเพียบเลย
ครับ
ในสายนี้
พรุ่งนี้ครับ
เอออยากอยากจะเป้าหมายของเราเนี่ย พอมาชกช่องเจ็ดแล้วเราอยากได้แชมป์ได้อะไรบ้างไหม
จาก
อืมอืม
ผม ตั้งแต่ชกมวยมา ผมไม่เคยได้โอกาสชิงแชมป์นะครับ
อืม
สักทีก็ไม่เคยครับ
อ๋อยังไม่เคยชิงแชมป์เลยในชีวิต
ครับผมก็อยากจะลอง
แล้วก็ช่องเจ็ดนี่เป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
อ่าวันนี้นี่ก็ประสบผลสำเร็จแล้ว
ครับผม
เราเราชกไปสักกี่ยกแล้วเราเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราคุมอยู่แล้ว เราเอาได้แล้ววันนี้
ผม ผมก็มั่นใจตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ แต่ผมไม่ประมาทเพราะว่า
อืม อืม
พี่เขาก็เก่งครับ
อืม
ครับ
เห็นว่ามียกสามที่เราเดินอ่ะ เดินไปโดนแข้งเขาตกใจไหมเดินเดินไปโดนแข้งเขาเยอะเหมือนกันนะแข้งซ้ายนะ
ก็ ก็ครับนี่หน่อยก็ค่อยๆแก้ไปครับ
เออ อ๋อแต่พอแต่พอพออีกยกหนึ่งก็ปรับเกมใหม่แล้วก็ชกได้เข้าเข้าเข้าทางเราแล้ว
ครับผม ครับ ใช่ ครับผม
ฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับผม
ก็ขอให้แฟนมวยติดตามค่ายมวยเชฟบุญธรรมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ
อืม
ก็
อืม
จะทำให้ดีที่สุดครับครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ
อันนี้นี่เป็นของขวัญวันแต่งงานตัวเองปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะกลับไปแต่งงานนะ
อ๋อแล้วนี่กลับไปแต่งงานเหรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้กลับไปแต่งงานแล้ว
ใช่ครับผม พรุ่งพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับเลยครับ
โอ้โหเพลงเพลงนี้ก็ยังหล่ออยู่ใช้ได้อยู่
ถ้าเกิดเราถามว่าแฟนคนไหนได้ปะ
หล่อหล่ออยู่ ฮะไม่ได้ไม่ดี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 
อ๋อเหรออ๋อ
เริ่มไม่สนุกแล้วสิ
อ่ะ แล้วไปสนุกนะขอให้โชคดีครับขอให้โชค
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับผมมากพี่
ดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมน้องชายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็
เหนื่อยไหมหรือว่าไง
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับ
มันมัน weight มันใหญ่เกินไปไหมหรือว่าไง
ใหญ่ครับใหญ่
weight ใหญ่ไปใช่ไหมจริงๆเราเราอยากจะต่อยสัก weight เท่าไหร่ดีครับ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะพอแล้วนะ
ครับ
ร้อยสามสามนี่ใหญ่ใหญ่มากเกินไปนะ
ครับใช่ครับ
อืม อ่ะพูดอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับ ก็ไฟต์หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม
อ่ะฝากไปถึงโปรโมเตอร์หน่อยขอเท่าไหร่ดีไฟต์หน้า
สักร้อยสามสิบร้อยสามสิบเอ็ดพอแล้วครับผม
โอเค
ใหญ่ไม่ไหวครับเจ็บ
เจ็บนะ โอเค ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้ครับน้องชาย